เตรียมกับข้าวกับปลาภายในวัด เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูชมบรรยากาศ ตื่นเช้ามาแล้วก็ พื้นที่สถานที่ปฏิบัติธรรม นี่จะเป็นทางลงเขา พา เอฟ ซี มาปฏิบัติธรรมนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูทางลงเขากัน ตื่นเช้าก็ช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ปัดกวาดบริเวณทางลงวัด นี่นะคะ จะเป็นทางลงค่ะ ทางลงทางขึ้น ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มีคอนแคนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกดอก ก็มาพากันกวาดทางขึ้นทางลง สถานที่ปฏิบัติธรรม จะเป็นทางลงวัด มันจะเป็นวัดป่าภูหลวง ขึ้นไปข้างบนก็จะมีถ้ำมีเขา ตอนนี้หน้าแล้งนะคะ ป่าไม้ไม้กุ ทางลงแล้วก็พากันกวาดนะคะ กวาดลงไป นี่ก็สายๆแล้ว พา เอฟ ซี ไปเดินชม เดี๋ยวก็จะทำแนวกันไฟนะคะ ทำแนวกันไฟเพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้ง หน้าแล้งแล้วก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่มันก็เนาะ นี่แหละหน้าแล้ง น้ำท่าก็ ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ แต่ก็มันหน้าแล้งมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ แต่ก่อนเราก็มาเก็บผัก มีข่า มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ปลูกไว้นะคะ ช่วงหน้าฝนมันจะสวยงาม ช่วงหน้าแล้งนะคะ ผักอะไรมันก็อย่างเนาะ ปลูกกล้วยปลูก ฝั่งทางโน้นก็จะปลูกหลายสิ่งหลายอย่าง ตอนนี้ผัก ผักติ้วใบยะนางค่ะกำลังขึ้นนะคะ รางจืดนะคะ รางจืด รางจืดก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ปลูกไว้นะคะ เอาไปต้มแบบใส่อัน ใส่ เอาไปล้างเนาะ ไปแช่นะคะ ทำรางจืดนี่แหละ เราจะต้มเอาน้ำแล้วก็แช่โน่นนี่นั่นเนาะ น้ำก็จะปล่อยลงมาอยู่แต่มันก็ไม่ค่อยไหลแรง ไม่ค่อยไหลแรงก็จะปลูกรถ ข่าตะไคร้นี่ค่ะที่อยู่ข้างล่าง ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าแล้งนะคะปลูกกล้วยปลูกอะไรก็ ลมมันแรงนะ ก็พอได้อยู่ได้กินนะคะขึ้นมาทางวัด ช่วงหน่อไม้โกะออกนี่จะกินหน่อไม้ต้มแบบเราก็พากัน อัดใส่ถุงเนาะใส่ถุงใส่ขวดไว้กิน เดี๋ยวนี้ก็ พอได้กินนะคะ ว่าล้อมรอบนะคะไม้โกะจะเยอะมากเลย สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ภูเขาหลวงนะคะตรงโน้นเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ขึ้นไปดูนะคะสถานที่ข้างบนกัน ปลูกทุกอย่างที่นะคะกินกินทุกอย่างนะคะที่ปลูกไว้ นะคะน้ำก็จะไหล ลงไปสู่ข้างล่าง เพราะว่านะคะน้ำจะใสมากเลยนะคะแต่ไม่ค่อยแรง แต่ก็ได้อยู่ใสมากเลยนะคะน้ำ ประปาภูหลวง ต่อลงมา ก็จะเอารถลงไปนะคะมี กะเพรานะคะมีกะเพรา มีผัก ตรงนู้นจะเป็นผัก ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกก็เยอะอยู่แต่มันก็ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ช่วงหน้าฝนนะคะมันก็จะเยอะเพราะว่าน้ำก็จะไหลลงไป สู่ข้างล่างนะคะเพิ่งเพิ่งจะเอาน้ำมาใส่ไหลลงไป ตอนนี้หน้าแล้งแล้ว มาฝั่งนี้นะจะปลูก ดอกไม้อะไรก็มี โรงครัวก็จะทำกับข้าวกับปลานะคะ แม่ขาวแม่ขาวก็จะทำกับข้าวกับปลา ที่โรงครัว อันนี้ก็จะเป็น ข้างบนจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ทาง อันนี้จะเป็นทางลงนะคะสู่ถ้ำข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นถ้ำข้างบน มีถ้ำมีหินมี น่าอยู่ ก็จะมีมาปฏิบัติธรรมกันเยอะ มาไม่ขาดสายนะคะวัดภูหลวงแห่งนี้ มันก็จะเป็นทางลงนะคะสู่ ถ้ำข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีถ้ำ ช่วงหน้าแล้งนะคะเนาะ หน้าฝนก็จะมีหน่อไม้มีอะไรเยอะ นะคะ หน่อไม้โกะ ตอนนี้นะคะหน้าแล้งอยู่มันก็เลยยังไม่ได้ ฝั่งทางนี้ก็จะปลูกกล้วย กล้วยปลูกคอนแคนนะ โห ทางน้ำลงมาสู่ สองฝากฝั่งก็จะให้น้ำนะคะลงมา ข้างบนนู่นกุฏิพระก็จะอยู่ ในถ้ำ นี่เราก็จะพา เอฟ ซี ขึ้นไปดู นะคะปลูกกล้วยปลูกอะไรเยอะ ฝั่งทางนี้จะปลูกกล้วย เดี๋ยวน้ำก็จะลงมา ปลูกโน่นนี่นั่นได้นะ ทำเป็นร่องๆนะคะลงมาสู่ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่าง โหใบยะนางนะคะ นี่ก็จะเป็นใบยะนาง ใบยะนาง เอฟ เอฟ นะคะ เอฟ ซี นะคะสวนใบยะนาง ใส่แกงหน่อมงหน่อไม้นะคะ แล้วก็จะพากันมาเก็บ ใบยะนางที่นี่กัน นะคะ สวยสวย แกงใส่หน่อมงหน่อไม้นะคะ ก็จะเป็นป่ากล้วย ป่ากล้วยป่าโกะนะ ทางรถขึ้นมาสู่ตรงนี้เลยนะคะ ที่โล่งกว้างอยู่เหมือนมืดเหมือนฝนจะตก ก็จะเป็นทางขึ้น ถ้ำเป็นเขื่อนหินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ พา เอฟ ซี ได้มาเดินชม ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่ ทางขึ้นทางลง เหมาะสำหรับนะคะผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมนะคะขึ้นข้างบนจะสวยสวยนะคะเป็นถ้ำเป็นอะไรแต่ยังไม่ได้ ขึ้นไปถ่ายทำให้ดูนี่ค่ะทาง ทางนี้จะลงไปสู่รถมอไซค์นะคะที่นะคะญาติโยมมาประจำนะคะ กำลังเตรียมนะคะกับข้าวให้พระเนาะ เตรียมกับข้าวให้พระ เป็นโรงครัวนะคะโรงครัวเล็กๆแต่ก็เนาะกระทัดรัด จะทางขึ้นถ้ำ ถ้ำก็จะอยู่ข้างบนนู่น ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไปที่บ้านนะบอก
สวัสดีค่ะ
เจ้าบอก